สวัสดีครับวันนี้เราจะลองมารีวิว เกมความจำ
เกมฝึกความจำใช่ไหม นี่ มันจะมีเป็นแผ่นป้ายนี้ นี่เป็นแผ่นป้าย
อยากเลือกเองอ่ะ
ได้ แล้วก็เนี่ยเป็นหลุมๆแล้วเดี๋ยวจะเอาเนี้ยปิดไว้ แล้วก็ให้เราช่วยกันจำ
แต่นี้สองด้าน
แข่งกัน แข่งกันนโมเลือกสักหนึ่งอันมาเสียบไว้ในนี้
อันนี้จำยากมันก็เลยไม่เอา
มันคล้ายกันนะ นี่อันนี้ก็ง่าย มันเป็นสีไม่เหมือนกัน
เหมือนว่า
อันนี้จะยากเพราะมันมีรูปทรง
เอาดีกว่า อยากเอาอันที่มันเป็นเงาเงา
นี่ก็ง่าย
อันนี้ดีกว่า
นี่ เราก็เสียบแผ่นป้ายเข้าไปใช่ไหมนี่ เสียบเข้าไปตรงนี้ ด้านข้าง เสียบเข้าไปปุ๊บ คราวนี้เราก็จะมีเวลาให้ทั้งสองคนจำก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยปิดไว้ อ้าว ตอนนี้ให้เวลาจำ1 นาที จำให้ได้ นี่เราจำเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็เอาฝามาปิดไว้ แบบนี้ คราวนี้ใครจะเล่นก่อน
เนี่ยมั้ง
นะโม เปิดได้ทีละ2อัน 1อัน อ้าว ถูก เอาไปเลย ตาพอบ้างนะ อ้าว ผิดพอต้องใส่คืน อ้าว ถูกก็เอาไปเลย ใช่
ไม่มีคู่แน่เลย
มี มันต้องมีสิ อ้าว ปิดนะ อ้าว ปิด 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 ได้ด้วย ความจำพ่อยังดี
Okay.
อ้าว ถูกด้วย สีส้มเหรอ อ้าว ผิดอีก
No.
ว่าจำได้แล้วเชียว อ้าว เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ้าว ผิดคนละสี สีใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ อ้าว
Okay.
หมดแล้ว นับสิ น้ำโมได้กี่อัน
ชนะแน่เลย
กี่อัน
1 2 3 4 5 6 7 8
10 อัน
10
ของพ่อมี2 4 6ของพ่อมีแค่6อัน
ยาฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่าฮ่า
อ่ะลองอีกเกมหนึ่งลองอีกเกมหนึ่งเปลี่ยนแผ่นป้ายเปลี่ยนแผ่นป้าย ป้ายที่2ให้เวลาจำ1 นาที
ฮะอีกแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะ มาลองดู
งั้นเราขอเล่นก่อน
อ่ะ
วิ่งเดี๋ยวจะเจอ
1 อัน ผิดอ่ะปิดที่เดิมปิดที่เดิม เสร็จแล้วเสร็จพ่อละ เติมไม้ไผ่
พอเห็นแม่เลยอ่ะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ
อะไรผิดเหรอ
พอเอา
อ้าวผิดอีก
เห็นไหม อ๋อ
เวลาที่คนอื่นเปิดเราก็จะเห็นของคนอื่นที่เปิด
เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวกันนะ
พอเห็นเลยอ๋อ
อ้าวผิด
รู้แล้วรู้แล้ว ถูก
อ้าว ขนมปังนี่พ่อต้องเอาให้ได้นี่
อีต้องเอาให้ได้
ม่อนแดงม่อนแดงอ้าวม่อนแดง
มันเด็ก
ไฟฉายอยู่นี่นี่ ทลิกอะไรนะ ไอ้อะไรนะที่โดเรมอนชอบกินอะ โดรายากิ
ดูลามายิน
อ้าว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 
เฮ้ยมันจะเจอ
เฮ้ย อ้าว ตาพ่อแล้วนี่ตาพ่อ <laughs> เหลือ2อันสุดท้าย โอเคนับดู
พ่อชนะแน่เลยทำไมสลับกันอ่ะ
ดูงี้จะรู้แล้วพ่อชนะ คราวนี้ตาสุดท้าย เปลี่ยนแผ่นป้าย
นี่เราโมชนะ
อันนี้แผ่นป้ายที่3นะโมเลือกมา ทุกคนช่วยกันจำได้นะ ลองดูดิว่าทุกคนจะทายถูกหรือทายผิด ตอนนี้ให้เวลานะโมจำด้วย
นโมเป็นเด็กใช่ไหม ปิดที่อยากเล่นต่อ
อยากเล่นก่อนอีกอะเล่นก่อนทุกตาเลยใช้สิทธิ์วันเด็กหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเล่นก่อน อ้าวผิดด้วยเล่นก่อนแล้วผิดด้วยอุ้ย จำยังไงอะ
เล่นถูกแน่เลย
ผิดเหมือนกัน จำไม่ได้แล้ว
เย้ ว้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ยังไงกันเนี่ย โอ้ยผิดเหมือนเดิม เอ้ย
เหมือนจะไม่มีคู่
มี
มี
นี่ไง
เฮ้ย ไม่
กับอันไหน
มีคู่
มี ผิด
อุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนพ่อจะได้ พ่อจะได้
พ่อจำไม่ได้ นี่ หมดแล้วพ่อจำไม่ได้แล้ว
เห็นไหม อีโอชนะแน่เลยโอ้โอ้โอ้ พ่อชนะ
ผิด แต่เหมือนพ่อจะรู้แล้ว อ้าว อ้าวผิดอีกยังผิดอยู่อีก พอได้แล้วคราวนี้
ฮะ เฮ้อ
อ้าว นับสิ2 4 6 8 2 4 6 8เท่ากันเสมอ
เย้ เย้ เย้
โอเคเดี๋ยวแค่นี้กัน bye bye เพื่อนๆ
เราชนะสองครั้ง
อ่ะ bye bye เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย